แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น เก้า รอง สี่ ครับผม ตัวเน้น เก้าสี่ กับ เก้าหก นะครับ เด่น เก้า รอง สี่ เน้น เก้าสี่ กับ เก้าหก รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบแปด ครับผม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นสี่นะครับ เด่นเก้ารองสี่ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้หนึ่งเก้าหกครับ ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม สาม สี่ เก้า ครับผม หนึ่ง เก้า หก กับ สาม สี่ เก้า นะครับต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาหนึ่ง เก้า หกครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สาม สี่ เก้านะครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้านะครับผมเด่นเก้าครับเด่นสามตัวหนึ่ง เก้า หกครับผม กับรองสี่นะครับผมรองสามตัวสาม สี่ เก้าครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้เก้า หนึ่งครับผม เก้า สามนะครับ เด่นเก้ารองสี่ครับผมเด่นรองรวมกันเก้า สี่ครับผม สุดท้ายเลยเก้า หกครับ ส่วนสองตัวรองนะครับผมสองตัวรองก็จะเหลือสี่ สามครับผมตัวเดียวเลยเพราะว่าสี่ เก้าตัดแล้วก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็สาม เก้าก็จัดไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผม สองตัวรองก็จะเหลือสี่ สามตัวเดียวครับผม ตัวกันครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมหนึ่ง หกครับ ชุดรองตัดหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันแค่หนึ่ง หกจากชุดเด่นตัวเดียวครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นเก้ารองสี่นะครับผม เด่นสามตัวหนึ่ง เก้า หกรองสามตัวสาม สี่ เก้าครับผม เด่นเก้ารองสี่นะครับเด่นสามตัวหนึ่ง เก้า หกรองสามตัวสาม สี่ เก้าครับผม เด่นสองตัวครับผมเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก รองสองตัวสี่ สามตัวกันเป็นหนึ่ง หกครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก รองสองตัวสี่ สามตัวกันเป็นหนึ่ง หกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองสี่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองสี่ก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม เมื่อวานก็เข้าตัวเน้นนะครับผมเมื่อวานเข้าตัวเน้นเก้าสามครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้ก็แอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสี่ครับผม เก้าสี่กับเก้าหกนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสี่กับเก้าหกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ